เอาเย็บครับเย็บ
ร้องเขาเอาอะไรอัดปากมาแล้วร้อง
ถ่ายคลิปไว้เออ โอ้คือตัวละ
สวัสดีครับแฟนๆวัดสุพล มานะครับวันนี้ เราพามาชม รถนะครับ ambulance นะครับรถ ambulance หรือว่ารถ โรงพยาบาลนะครับเป็นรถฉุกเฉิน อันนี้บริจาคโดยนะครับ บ้านขนมคุณภัทรานะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันอันนี้บริจาคให้โรงพยาบาล ชนบทนะครับ อันนี้เตรียมส่งมอบให้กับโรงพยาบาลชนบท ไว้ใช้นะครับไว้ใช้ กับโรงพยาบาลนะครับไว้ให้โรงพยาบาลรับคนป่วย เมื่อกี้ เปิด เปิดเสียงนะครับเปิดเสียงหวอ โอ้โหผมแทบล้มทั้งยืนเสียงดังมาก อ่าเดี๋ยวพาชมด้านในเดี๋ยวพาชมด้านใน ตรงเบาะนั่งก็จะมีสี่จุดนะครับด้านหน้าสอง แล้วก็ด้านข้างอีกสองครับ หมุนได้สาม หมุนได้ร้อย ร้อยแปดสิบไหม พี่โอพี่โออันนี้หมุนได้ร้อยแปดสิบหรือว่าสามร้อย
ลองดูสิ ไม่น่าจะ อ๋อนี่หมุนหมุนหมุนอะไร
หมุนได้สามร้อย
ครับ
หรือว่าร้อยแปดสิบ
สามร้อย
อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินครับที่มีอยู่ในรถ นะครับ ถังออกซิเจนนะครับสองถัง แล้วก็จะมี ครับมีนาฬิกามีปุ่มไฟต่างๆนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างครับที่อยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดเลยครับ เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก อันนี้ก็เป็นจุด ออกซิเจนครับสองจุด อันนี้ผมใช้ไม่เป็นนะครับแต่ว่าผมรีวิวครับให้ชมให้ดูกันนะครับว่ารถ โรงพยาบาลเรา รถที่เราเห็นวิ่งวิ่งกันนะครับคอยรับส่ง ผู้ป่วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคเบาะเบาะเบาะนี้หมุนได้ร้อยแปดสิบหรือว่า สามร้อยครับ
หมุนแค่ไปข้างหน้ากับข้างๆเนี่ยครับ
อ๋อ
ส่วน
ครับ โอเคหมุนไปข้างหน้าแล้วก็ข้างได้หมุนหมุนกลับมาข้างหลังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ โอเคเบาะก็จะประมาณนี้
มันมันผมไม่น่าจะมันน่าจะหมุนได้แต่มันก็ติดอะมัน
อ๋อติดตัวนี้เนาะ
ติดค่ะครับ
โอเคโอเคแสดงว่าหมุนได้แค่สองทิศ ครับหน้าแล้วก็ด้านข้าง
ใช่
เนาะเพื่อดูผู้ป่วย
ส่วนเมื่อกี้อันนี้สวิตช์ไฟสปอตไลท์พี่
ตัวด้านข้างใช่ไหมครับอ๋ออ๋อตัวนี้
เนี่ยใช่ครับ ซ้ายขวาแล้วก็หลัง
แล้วก็ซ้ายขวา อ๋อ
ส่วนดาวไลท์ก็นู่นครับสุดนู่นครับ
อ๋ออยู่ข้างหน้า
ใช่ครับอยู่ข้าง
โอเคสามารถหลีได้เนาะ
นี่ไม่ได้พี่ดาวไลท์
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ แต่มันสามารถเปิดปิดที่ตัวมันได้ครับบางทีแบบว่า เรา
อ๋อ
แสงตรงนี้มันสว่างเกินไปก็ปิดที่ตัวมันได้
ครับอ๋อปิดที่ตัวมันได้โอเค
เรียนเหรอ
ตรงกลาง
อ๋อสามารถปิดได้ที่ตัวมันเอง โอเค เออโอเคโอเค อันนี้ถังออกซิเจนเล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่ามีสามถังมีถังใหญ่ ตรงนั้นสองจุดแล้วก็ตรงนี้
กินพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าของเต้ก็จะมีของเต้มาด้วยของพี่พลอยก็จะมีมาด้วยจะได้เอามาตรวจใส่กันจะได้รู้ คนละเราเนี่ย
เดี๋ยวพาชม ด้านหน้ารถมันมีอะไรบ้างครับ ข้างหน้ารถเราก็จะมี ครับ มีวอลนะครับ มีวอลแล้วก็มีคลื่นความถี่อันนี้ผมใช้ไม่เป็นนะครับ อันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาใช้ ก็จะมีปุ่มเปิดเสียงไซเรน นะครับปุ่มเปิดเสียงไซเรน เปิดเทียหัวใจแทบวาย
โอ้คุณคุณภัทราเขาบริฮะ
เปิดเปิด เปิดเสียงไซเรนได้ไหมลองดูได้ไหม
เขาจะว่าเตียงเลย เอาลองดิล่ะ
เอาเทสดิ
เปิดเปิดตรงไหนเสียงไซเรน
เอาถามน้องเขาดิ
เฮ้ยมัน
ไม่ใช่ถามน้อง
อัน อัน
เออน้อง
เออบอกเขามา
ค่อยเป็นคนแต่จ่ายเงินค่อยก็รู้ดอกเปิดเสียงไทยแลนด์
อันนี้อันนี้แค่กด <laughs>
ตรงเนี้ยครับ
เอาตรงนี้ดึงลงมาใช่ไหมครับ
มันจะมีหลายเสียงอะ
อ๋อ
นี่จะเป็นไมค์
อ๋อ อ๋อตัวนี้ใหม่
เราลองพูดดูก็ได้
เช็ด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 
เปิดให้หน่อย
เช็ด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 
กดด้วยพี่กดกดกดด้วย
อ๋ออ๋อต้องกดก่อน
ได้ครับ
เช็ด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  เสียงไม่ออก
เอาใหม่ดิ
เอ๊ะทำงานไหม มันเหงื่อเหงื่อมันเหงื่อแตกนี้ตัวแดงเลย
เช็ดเช็ด เช็ดเช็ด
โลโล โลโล โลโล
อ๋อ อ๋อโอเค
ใกล้ๆหน่อยพี่
กดด้านข้างเช็ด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  อ๋อโอเคโอเค อันนี้ใช้ได้สองทั้งสองอันใช่ไหมครับ
อันนี้ของวิทยุไอคอมครับ
อ๋อตัวนี้ใช่
ตัวนี้เขาอันนี้เป็นเสียงไซเรนครับอันนี้วิทยุไอคอมเอาไว้สื่อสารกับโรงพยาบาลนะครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
เอาไว้ไล่รถที่อยู่ข้างหน้า
อ่าอันนี้
อ๋อ
<laughs> เวลาข้างหน้าไม่หลบอะครับเขาก็จะเปิดไล่
โอเคโอเค แสดงว่ามีสามเสียงใช่ไหมครับ
สากลเขาก็จะมีอยู่สามเสียงตามความฉุกเฉิน
หนึ่งสองสามมีประมาณสามเสียง
แต่ว่าเครื่องเสียงอะมันจะเป็นของอเมริกามันจะลดเสียงไม่ได้เปิดขึ้นมันจะดังเลยดังเท่านั้นเลยครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบรนด์จีนอ่ะมันจะลดเสียงได้ซึ่งซึ่งสากลเขาไม่ยอมรับเขายอมรับให้มันดังเลยดังเต็มที่ตามตามของอเมริกา
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือเครื่องเสียงที่ติดนี้ใช่ไหมครับ
อ่าชุดเครื่องเสียงเนี่ยครับใช่ทั้งเสียงทั้งไฟทั้งหมดลดเสียงไม่ได้
อ๋อชุดอ๋อชุดเนี้ยอ๋อชุดเครื่องเสียง อ๋อ
มีแต่ดังกับดังมากแค่นั้น
โอเค
แต่ถ้าไหนที่ลดเสียงได้ก็ ของจีน <laughs> ครับของจีนเขาจะทำได้
อ๋อ แสดงว่า ก็ไม่ผ่านมาตรฐานเหมือนเดิม
คือถามว่าผ่านไหมผ่านแต่ว่าสากลเขาไม่ยอมรับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของอเมริกาเนาะมันก็เลยจะอิงกับ
ครับ
อ่าการใช้เสียงไซเรนของสากล
อืม
แต่ส่วนมากคือก็ต่างกันที่ราคาเป็นหลักเลย
โอเค
ของอเมริกามันก็แพงกว่า
โอเค ครับ
มากอยู่แล้ว
โอเคไอ้ไอ้นี่คือไฟไฟอะไรครับเนี่ย
อ่าไฟไซเรนบนรถครับ
ตัวนี้
ใช่
อ๋อไซเรนบนรถ
ใช่ครับ
อ๋อเราสามารถปรับ
บนหัวท้าย
อ๋อโอเค
ข้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคครับ <laughs> ข่อยยืนอยู่นี่มันเปิด ข่อยยังตกใจยัง อ่ะนะครับอันนี้คือ เราเตรียมพร้อมที่จะไปส่งมอบพรุ่งนี้นะครับโรงพยาบาลชนบท
ค่ะ
ก็จะเป็นร้านขนมครับ คุณภัทรานะครับที่อยู่บ้านไผ่นะครับ ที่อยู่บ้านไผ่บริจาคให้กับโรงพยาบาลนะครับ ชนบท อ่านะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ร้านขนมคุณภัทรา ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นอ่าเป็นคนที่มีจิตใจงดงามนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนพ้องนะครับมนุษย์นะครับ ด้วยกัน สำหรับใครที่ เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ เตรียมใช้นะครับรถ ambulance นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับรถ ambulance ก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขออนุญาตรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน มานะครับ เดี๋ยวเราจะพา แฟนๆนะครับ ได้ลองขับกัน อ่ามาขับรถ โรงพยาบาลนะครับ อาการจะเป็นไงบ้างอ่ะถือหน่อยครับผมตากล้อง โอเค อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขับง่ายๆครับไม่มีอะไรครับ รถโตโยต้าของเราแต่ว่าไอ้ตัวเครื่องเล่นเนี่ยครับก็คือทาง อ่า อ่ามันมันจะเป็นสเปคที่เรียกว่า
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลกำหนดมาครับต้องมีเครื่องเสียงครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอันนี้คือติดมาจาก
โรงงาน
โรงงานนะครับที่เราไป เขาเรียกว่า ให้ทางโรงงานติดตั้งให้นะครับโอเคเนาะนะครับ ก็เดินเลยนะครับรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ manual ครับหก speed เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ เครื่องยนต์เดียวกันกับ รถ Revo Fortuner นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นแอร์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะ โอเคครับ ตัวนี้เป็นแอร์แอร์ manual นะครับอันนี้เป็นระดับแอร์นะครับ ส่วนตัวข้างในนะครับ อันนี้คือใช้อากาศหมุนเวียนภายรถถ้าเกิดเราปิดนะครับมันจะดึงอากาศข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับอันนี้ไม่แนะนำ แล้วก็อันนี้เป็นทิศทางของลมครับให้ออกหน้าออกเท้านะครับให้ออกเท้าอย่างเดียวออกเท้าไล่ฝ้ากระจกหน้าครับหรือจะไล่ฝ้ากระจกหน้าอย่างเดียวอ่าส่วนเปิดแอร์หลังนะครับ เปิดแอร์หลัง จะเป็นปุ่มนี้นะครับอ่าอันนี้คือแอร์หลังนะครับ แอร์ด้านหลังครับ ในส่วน rear ตัวนี้เป็นไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนะครับตัวนี้ ถ้ามีฝ้าค่อยกดไล่ฝ้านะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกดนะครับเพราะว่ามันใช้ขดลวดนะครับในการละลายฝ้าส่วนฝั่งนี้เป็นอุณหภูมินะครับ อยากให้หนาวเท่าไหร่ก็ปรับเอาเนาะนะครับส่วนเกียร์ก็ manual ส่วนไฟนะครับ อันนี้เปิด อ่า ตอนนี้ปิด ตอนนี้ไฟ อ่ามันจะเป็นไฟ อ่าซึ่งตอนนี้
ในส่วนผู้โดยผู้โดยสาร
อ่าในส่วนของผู้โดยสารด้านในก็จะเป็นการแยกต่างหากแล้วครับซึ่งการเปิดปิดไฟก็จะอยู่ตรงด้านหลังนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ส่วนกระจกตรงนี้ครับเขาก็จะทำ กั้นขึ้นมาไว้ต่างหากนะครับกระจกตัวนี้ทำกั้นขึ้นมาไว้ต่างหากเลย เราก็สามารถเปิดแล้วก็เพื่อ อ่ะเปิดได้ไหมไม่น่าจะได้นะ ไม่น่าจะได้ อ๋อเปิดได้เปิดได้สามารถ เปิดแล้วก็พูดคุยกันได้กับคนข้างหลังนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ อ่า โอเคส่วนเบาะก็เบาะเดิมๆครับเบาะไม่มีการปรับเปลี่ยนนะเบาะคู่หน้าครับพร้อมกับอ่า
ที่วาง
ที่นั่งสำรองครับตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีที่นั่งสำรองก็สามารถวางแก้วนะครับวางกาแฟ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยครับส่วนด้านข้างพวกนี้จะเป็นสวิตช์ไฟต่างๆเลย นะครับ โอ้เยอะแยะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะ ไม่เล่นนะครับเราจะไม่เล่นเดี๋ยวเราจะขับรถไปเก็บนะครับ
ระวังรถระวัง ระวังรถด้วย
เดี๋ยวเราจะขับรถไปเก็บเพราะว่าพรุ่งนี้ เราจะไปส่งรถที่ ครับโรงพยาบาลชนบทนะครับ อ่ะ
ขอไซเรนขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย
ไซเรน
ตรงนี้อ่ะพี่ไซเรน โอเคอันนี้เรายังไม่เป็นนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ หรือว่ามันต้องเปิดตรงไหนครับ <laughs> โอเค งั้นงั้นเราขออนุญาตไม่เล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะปิดไม่เป็นนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญ เขาจะสาธิตให้กับทางกลุ่มแพทย์พยาบาลนะครับที่ส่งมอบรถนะครับหรือที่รับมอบรถกันพรุ่งนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ไปนะครับ เอารถไปเก็บครับเอารถไปเก็บก่อน โอ้โหขี่ดีครับขี่ดีเครื่องยนต์สองพันแปด สุดยอดเลยสุดยอดเลย อันนี้เป็นรถ ambulance นะครับ
หรือเรียกว่ารถ reefer นะฮะ
อ่า รถ reefer
ส่วนราคาคันนี้อยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทนะครับ
อันนี้คือราคารวมตก
ภาษีทุก
รวมภาษีทุกอย่างรวมตกแต่งทุกอย่าง
รวมตกแต่ง ครับ
ราคาอยู่สองล้านเท่าไหร่นะพี่สอง
ห้าแสน
สองล้านห้าแสนบาทนะครับถ้าเกิดใครนะครับจะบริจาคให้โรงพยาบาลนะครับติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้เลย นะครับเดี๋ยวทางเราจัดการตกแต่งรถนะครับตกแต่งรถที่เห็นนะครับกี่วันนะครับพี่โอ
เก้าสิบ
เก้าสิบ วันนะครับ ตกแต่งรถเสร็จประมาณ สาม เดือนนะครับ ถึงจะได้เห็นคันนี้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์นะครับค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ ที่ใช้กับโรงพยาบาลนะครับ เราจอดตรงนี้ได้ไหมพี่โอ
จอดตรงนี้ล้างเลย
ฮะ
พรุ่งนี้ก็ล้างดีกว่าเพราะมัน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 จะตก
งั้นจอดนี่นะ ได้ไหม
ทำไมไม่จอดตรงตรง วี ดี คิว ไอ จะได้ติดกรอบป้ายด้วย
เอาเหรออ่างั้น
เพราะตอนนี้เหลือแค่กรอบป้าย
โอเค งั้นวนไปใหม่แล้วกัน จอดแล้วถอยเข้าตรงนั้นนะ
ตรงจอดตรงนั่นแหละตรงที่เติมน้ำมันน่ะ
โอเค ได้ได้ได้โอ้แรกครับ ครั้งแรกที่ได้ขับรถขับ ambulance นะครับ อันนี้คือเป็นครั้งแรกครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกตื่นเต้น
ระวังช่วงล้อด้วยรถตู้จะตื่นเต้นมากกว่านี้ถ้าเกิดเปิดไฟไซเรนเป็นวีโบวีโบวีโบ
เราต้องทดสอบดูอีกรอบไหมพี่
เอาลองดูสิ
เดี๋ยวขยับไปอีกนิดนึง หรือว่าถอยเข้า เอาตัวนี้ก็ได้หรือมั้งเนาะ
ตอนนี้แหละเดี๋ยวพวกไอ้ต้นจัดการเอง
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดึงเบรกมือก่อนนะครับ อันดับแรกขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ เพราะว่าไม่เป็นเหมือนกันครับ เมื่อกี้เห็นพี่เขาเห็นพี่เขาเปิดอยู่
ไม่น่าจะเกี่ยวกับตรงนั้นนะ
ไม่เกี่ยวตรงนี้ใช่ไหมพี่ อ๋อ นี่ไง ตรงข้างล่าง ตรงข้างล่าง อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชให้แฟนๆนะครับ ได้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ
โอ้ใช่
นี่ครับ เราต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับ
อืมอืม
อันนี้จะเป็นช่องคลื่นวิทยุ ตัวนี้จะเป็น
on off
ใช่ครับ on off
อ๋อนี่ยังอ่ะ
อันนี้ไฟทำไมไม่ติดวะพี่ ไฟต้องติด ลืมถาม อ๋อ ต้องเปิดตรงนี้ ต้องเปิดสวิตช์
ระวัง
โอเคสวิตช์ด้านข้างเปิดแล้วเรียบร้อย อ๋อเปิดสวิตช์ตรงนี้
เอามันเล่นหลายหลายเสียงกันนะ
ใช่
เอาไป เปิดวิทยุขอทางหน่อย
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเอาพอหอมปากหอมคอเพราะว่าเสียงเสียงมันดังมากนะครับ เสียงมันดังมากเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้คือจุดเปิดนะครับอันนี้จุดเปิด เราแค่กดเปิดมันก็ทำงานเลยนะครับส่วนเสียงเราก็สามารถเลือกเอาได้นะครับตรงข้างๆตรงข้างล่าง อันนี้เป็นวิทยุครับเพื่อสื่อสารกับติดต่อกับทางครับโรงพยาบาล อ่ะโอเคนะครับ
ไม่น้อยเอาเอามา
เอาเลย เข้ากลุ่มเลยไหมล่ะดึงเข้ากลุ่มเลย
ไม่เสียตังค์ใช่ไหม
ไม่เสียตังค์
ดึงดึงเข้า
ดึงเข้ากลุ่มเลย
เพื่อนประกอบเลยครับ เอารถเป็นประกอบรถ
ร้องเขาเอาอะไรอัดปากมาแล้วร้อง
ถ่ายคลิปไว้เลย โอ้คือตัวละ
ได้แค่
ได้แค่เป็นหัว มันเอ็นตั้งฉากแล้วเวลาดันเนี่ยตัวนี้
เขาก็ได้ดี ไม่ได้จริง
คือมันนั่งเลยอ่ะส่วนมากเขาไม่ค่อยทำกัน
ระวังเอวนะครับ ดันเข้าไปข้างในเลยได้ไหม ได้ไหมตกลงตกลงไม่ได้
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมยังไงนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจครับ เพียงแค่ ท่านกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนะครับช่องวัสดุของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ